โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน วันนี้ก็เราจะมาอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะ จะเป็นอัปเดตใหม่ เป็นอัปเดตปีใหม่กับการผจญภัยครั้งใหม่นะทุกคนก็หน้าตาของอัปเดตนี้ก็จริงๆ อัปเดตนี้จะมาพร้อมกับตัวคุกกี้ตัวใหม่เป็นคุกกี้เขาเรียกว่าคุกกี้อะไรอะ Fortune Cookie เหรอ มันเป็น มันเป็นคุกกี้แบบคุกกี้นักพยากรณ์คุกกี้คำเสี่ยงทายอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมา นี่หน้าเกม ไป เสียงเกมแบบน่ารักมากเลยอะ คือคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เราก็จะมาเรียกว่าเปิดตู้สุ่มหาน้องคุกกี้นักพยากรณ์กัน เพราะว่าเราจะมีคุกกี้ครบทุกตัวในเกมนี้ อันดับแรกเราต้อง เอ่อ อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมลูกโป่งมัน มัน มันเป็นสีเหลืองสีเขียว คือลงไปไม่ต้องเคี้ยว อ่ะรับ อุ้ย นี่มีแต่อันนี้ด้วยอ่ะ กล่องเลือกหินวิญญาณสิบอันคุกกี้อีพิก เราจะเก็บเอาไว้ก่อน เนี่ยเรามีเยอะมากเพราะว่าเราไปกดซื้อมาแล้ว คือตอนแรกอ่ะมีเพชรอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน แต่ว่ามันมีแพ็กเกจนี้ด้วย แพ็ค แพ็กเกจร้านคริสตัล แล้วมันมีให้เลือกซื้อไอเนี่ย สี่พันสองร้อย เพชร สองครั้งก็เลยกดซื้อมา เพราะว่าเอาไว้เผื่อแบบอัพตัวละคร มันก็แพงแหละ สี่พันสองร้อย เพชร แต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อตัวละครเราในอนาคต นี่ซื้อกิจกรรม เซอร์ไพรส์ อ่ะ มีเซอร์ไพรส์มาให้ขูดอีกแล้วนะทุกคน อุ๊ย โอเค ได้เหรียญแค่หมื่นหนึ่ง โคตรเกลือเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้มีได้อันนี้อยู่ เนี่ย เป็นกล่องเลือกหินวิญญาณตัว Ancient แต่ว่าเลือกได้แค่ เรียกเหมือนเลือกเศษมันแค่เศษเดียว จากหกตัวนะ เลือกได้แค่สองเศษ ทุเรศมาก จะนับว่าโชคดีก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าโชคดีหรือเปล่า รับของก่อน อืม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะเปิดตู้สุ่มไปเลย อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นี่หว่า ทุกคน มันไม่มีตู้สุ่ม มันไม่มีตู้สุ่มคุกกี้นักพยากรณ์เว้ย มันต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่ง ไหนวะ นี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงล่ะ มันต้องสุ่มตรง ตรงนี้แล้วถึงจะออกตัวให้ ตัวมันจะออกตรงไหนเนี่ย โอ้โห มันก็คือเหมือนเราต้องสุ่มเอาไอ้ลูกแก้วนี้ก่อน ลูกแก้วพยากรณ์วิเศษอะ ให้มันเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ แล้วถึงจะมีโอกาสได้ไอ้คุกกี้นักพยากรณ์ แสดงว่าเพชรที่เราสะสมมานี่มัน เราต้องเอามาแลกสินะ ใช่ไหม หรือเราเข้าใจผิดอย่างนะคิดตอนรู้เราเราต้องเอามาแลกนี่หรอ สินค้าพิเศษ สองพันห้า สองพันห้าได้แปดสิบ แต่มันเปิดร้อยอันเดียวนะ โอ้โห เราใช้เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ นี่ไง มันมี quest อยู่ มันมี quest ให้เราทำ ซึ่งเราไม่ทำเลย <laughs> เราไม่ได้ทำเลยทุกคน quest ทุเรศมาก อ้าว อันนี้มีแจกเศษอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องไปรับคำทำนาย รับคำทำนาย ก็คือต้องย้อนกลับมาในอันนี้ อันนี้เป็นหน้าอีเวนต์หลัก ซึ่งจะมีเวลาเหลือแค่สิบเอ็ดวัน จาก จาก จากที่เราอัดอยู่นะ <laughs> ชิดมาก ชิดมากๆเลย ชิดมากๆ สุ่มที อ๋อ สิบอัน ทุกคน สุ่ม สุ่มทีสิบอัน เพราะงั้น อันนี้แลกได้อยู่ อ่ะ ซื้อไป สองพันห้ากด นี่ไง กด ซื้อเท่าที่มันให้ ให้ซื้ออ่ะ อืม มีเพชรก็ใช้ไป อืม ใช้จนหมดเลยเพชร ใช้ไปประมาณหมื่นกว่าเองมั้ง สองพันห้า ห้า ห้าครั้งอะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอเค เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยห้า การ์ด สี่ร้อยห้า ใบสุ่ม เราต้องสุ่มคำทำนายทีละ ทีละสิบการ์ด ก็ได้ประมาณ กี่ครั้งวะเนี่ย <laughs> ประมาณ สี่สิบ ครั้งอะ รอบแรก สาวออโรราโอเค คือมันต้องสุ่มให้ครบทั้งหมดเลยเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้วอย่างนี้ หรือว่าต้องรอจนกว่าจะได้ไอ้ลูกแก้วเฉยๆ อ่า ได้เป็นฟอร์จูนคุกกี้ของคุกกี้รสซากุระ เวลาดีๆที่จะได้เพลิดเพลินกับการจิบชากำลังใกล้เข้ามาแล้ว แค่เพียงจิบเดียวก็ทำให้ทุกคนสว่างไสว ทำให้ทุกสิ่งสว่างไสว ได้คำทำนายมาหนึ่งอัน แล้วก็จะมาที่หน้านี้ แล้วก็อ๋อ จะได้ของจากตรงนี้ ถ้าเราได้คำทำนายครบแปดสิบสี่อันก็จะได้เป็นตัวเศษ เศษวิญญาณของ Ancient สามชิ้น โอเค คุ้มมาก โอเค เปิดต่อ คุ้มมากนี่คือปรับประชดนะ อุ้ย มันเป็น Fortune Cookie ของคุกกี้กัมบอลไดเวอร์ มีเพื่อนยื่นมือมาช่วยเมื่อคุณไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยราวกับที่คุณเคยทำ เราช่างมาเถอะ เดี๋ยวค่อยไปรับ อ่า โอเค อืม ได้เศษมาสองอัน โอเค สรุปว่าเรา เราจะได้ไหมไอ้ลูกแก้วเนี่ย คุกกี้โรลอัฟโฟกาโต เพราะความมีไหวพริบและเฉลียวฉลาดไม่ว่าอย่างไรก็เอาตัวรอดได้ โอเค เห็นไหมทุกคน เรามีอยู่ เออเรามีสุ่มอยู่สี่สิบอัน อันนี้มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันเนี้ยมันมีสิบห้าอัน สิบห้าอัน สี่สิบอันก็ โอ้โห ก็ได้ประประประมาณ ได้ประมาณสองกระดาน พายุผ่านพ้นไปแล้วจงเพลิดเพลินกับทะเลที่เงียบสงบ จากคุกกี้รสมะม่วง คือยังไงก็ตามเราต้องเปิดให้มันครบทั้งกระดานใช่ไหม อ๋อไม่ต้องนี่หว่านี่ไงได้แล้วลูกแก้ว เปิดลูกแก้วพยากรณ์ใหม่โอเคตกลงเปิดไปเลย อันนี้ต้องมารับไหมอ่ะต้องมีไหมอ่ะขี้เกียจว่ะ นี่นี่ตัวละครอยู่ไอ้นี่ ระดับสามแสดงว่าถ้าเรามีดวงก็ได้อยู่ โอเค ดูทรงไม่น่าจะมี <laughs> สภาพนี้ไม่น่าจะมีนะ อืมอุ้ยเป็นฟอร์ซูคุกกี้ของคุกกี้แบ็คเพิร์ดนะสิ่งที่ผลักดันให้คุณเคลื่อนไหวก็คือความโกรธแค้นหรือความเศร้า เหมือนเป็นประโยคคำถาม โกรธแค้นหรือความเศร้า เลือกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> คุกกี้โคลเวอร์นะคุกกี้ที่มีความสุขผู้หวงแหนชีวิตประจำวันโชคดีอยู่เคียงข้างไม่ห่างไปไหน อือหือ อืม อ่าของคุกกี้อัศวินนะด้วยความแน่วแน่ที่มีแม้ถึงคราวที่ขาไร้เรี่ยวแรงแต่หัวใจไม่เคยท้อถอย <sighs> อ่ะมารับของก่อนแล้วกัน เธอนี่คือ อยากได้แล้วอะ คุกกี้นักพยากรณ์อะทำไมมันต้องออกยากออกเย็นขนาดนี้ เดี๋ยวนะนี่มันมีแจกตัวละครอยู่นี่หว่าถ้าเราเปิดโปรเจกต์คุกกี้ครบก็คือ ห้าสิบครั้งแต่ถ้าเราโชคดีก็เปิดได้จากระดับสามเลยเพราะอย่างนั้น ขอโชคดีเถอะ อืม ลูกแก้ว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  ลูกแก้ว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 เฮ้ยเอ้ยนี่มาแล้วลูกแก้วมาแล้วได้อยู่มาแล้วมาแล้วลูกแก้วระดับสาม ไปสิเออเนี่ยมันไอ้มันออกแน่นอนอะไรเงี้ยสภาพนี้มันต้องออกแล้วแหละ มันมีแค่สิบห้าแถว มันต้องออก อืม ว่าเป็นฟอร์จูนคุกกี้ของคุกกี้รสสตรอเบอรี่ก็คือสามารถปกป้องเหล่าสหายได้หากก้าวออกไปอย่างองอาจ จริงเหรอว่าคุกกี้รสสตรอเบอรี่มันเอ้ยคุกกี้รสสตรอเบอรี่มันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นะถ้าเกิดว่าเราอยู่ระดับสามเนี่ยมันสามารถย้อนกลับไปเปิดระดับหนึ่งสองสามได้เนาะโอ้นี่ไงได้นะมันมันย้อนได้ แต่มันมีระดับสีด้วยว่ะมันจะให้อะไรวะเนี่ยระดับสีอยากรู้เหมือนกันนะ อืมเศษนะให้ไปเยอะเหลือเกิน อันนี้คือได้ชัวร์ ได้ชัวร์รีบๆเปิดแล้วอยากได้แล้ว คุกกี้รสอัลมอนด์แม้จะยุ่งแค่ไหนก็ไม่เคยลืมความรับผิดชอบจึงเป็นที่รักของเราคุกกี้อืม พ่อหนุ่มคนนี้เขาเป็นนักสืบอะเนาะ อืม ได้อีกแล้ว อ่าของคุกกี้เดวิลคุกกี้เดวิลเนี่ยควรจะมีชุดใหม่มานะมาได้แล้วเพราะว่าตัวมันน่ารักมาก การหยอกล้อที่ปราศจากเจตนาร้ายไม่นำพามาซึ่งความเกลียดชังแต่หากเกิดความพยาบาทขึ้นแล้วจงระมัดระวังตัวให้ดี การหยอกล้อที่ปราศจากเจตนาร้ายก็คือการหยอกล้อที่หวังดีเหรอ หรือหยอกล้อที่แบบหยอกล้อเฉยๆจะไม่พามาซึ่งความเกลียดชังจะไม่ถูกเกลียดชังแต่ถ้าเกิดความพยาบาทขึ้นแล้วใครจะพยาใครจะพยาบาทอ่ะ อืมได้เพจมาเพิ่มสามร้อยไม่รู้คุ้มหรือเปล่า อ่าจากคุกกี้รสทับทิม ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเป็นตัวร้ายเมื่อดำเนินภารกิจไปได้ด้วยดีอาจมีผู้เข้ามาขวางทางจงเฝ้าระวัง จริงๆคุกกี้รสทับทิมก็ไม่ได้เลวร้ายนะแค่ว่าเป็นผู้จงรักภักดี คือตามเนื้อเรื่องเหมือนว่าไอ้คุกกี้แม่มดเนี่ยต้องการที่จะปลดแอกคุกกี้เพื่อไม่ให้เป็นอาหารของเราแม่มดแต่คุกกี้ทุกตัวนะ ก็ feel เหมือนมนุษย์แหละที่แบบว่านับนับนับถือพวกแม่มดที่สร้างตัวเองมาเหมือนเป็นพระเจ้าอะไรแบบเนี้ย โดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองกำลังจะโดนกินโดยพวกแม่มด และอีคุกกี้ลิลลี่ดันไปเห็นก็เลยกลายเป็นคุกกี้รสอะไรนะแม่มดแห่งความมืด จริงๆแม่มดแห่งความมืดก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่คนเลวนะแต่ว่าวิธีการอาจจะสุดโต่งไปนิดนึง อันนี้เป็นของคุกกี้สาวเจ้าป่าหากจดจำความสัมพันธ์ในอดีตได้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็อาจมาถึง อืมคุกกี้รสเจ้าป่าก็เหมือนจะเป็นพี่น้องกับคุกกี้รสเจ้าหญิง แต่ว่าเหมือน ไม่รู้ดิ story แปลกๆเหมือน เหมือนโดนเอาไปปล่อยป่าเพราะว่ามันโดนคำสาปอะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้เป็นของคุกกี้รสสมุนไพรนะไร้ซึ่งความกังวลเพราะรอบข้างเขียวชอุ่มอืมคนนี้ก็ปลูกป้าปลูกหญ้าอย่างเดียว สายเขียวที่แท้จริง อันนี้ก็เขียวอีกแล้วคุกกี้รสอะโวคาโดหากมั่นใจในเสียงหัวเราะของตนเองก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับสายตารอบข้าง เป็นคุกกี้อารมณ์ดี โอ้โหนี่มันจะนี่มันหมดกระดาษเลยไหมเนี่ยอ๋อ มีลูกแก้วมาหนึ่งอันวะ <coughs> จ้าจ้าเปิดเลยจ้า อยากรู้เลยเฉยว่าโอ้ยมันมีอีกอะเนี่ย มันมีกี่ระดับแล้วเนี่ย อันนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าเปิดเนาะแต่ว่าถ้าจะเอาอันเนี้ยคุกกี้เสียงทายอ่ะ ก็ต้องเปิด แต่เอาแต่เอาอันอันนี้ก่อนอยากเราอยากได้ตัวตัวตัวละครเปิดไป อีกสองครั้ง อ่ะเออเอออ่ะอ่ะ อ่ะเกลือมาเกลือมาเกลือมาอ่ะเกลือมาเกลือมาเอออาจารย์อ่ะได้ละ แตนแตน
ได้เวลาที่นักพยากรณ์ที่ฉลาดที่สุดต้องออกโรงแล้ว
<laughs> อีน่ารักว่ะ <coughs> นี่ คือเมื่อก่อนอะ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับอนาคตล่ะ
<coughs>
พี่น้องเอ๋ย
พี่น่ารักว่ะคือเมื่อก่อนอะเข้าใจว่าไอ้คุกกี้พ่อมดอะนะเป็นคนแก่เพราะว่ามันมีไอ้ขาวขาวๆอยู่ตรงคางอะเพิ่งมารู้ตอนที่มันมีเกม Kingdom ว่าไอ้ไอ้นั่นอะมันคือผ้าพันคอจริงๆแล้วมันไม่ได้แก่ แต่ไอ้คุกกี้ที่มันแก่คือคือคือตัวนี้คุกกี้นักพยากรณ์แต่น่ารักมากเลยนะเสียงพงเสียงเสียงภาค เรียบร้อยภารกิจเราสมบูรณ์นะทุกคน เราย้อนกลับไปเปิดอันแรกไปเปิดให้มันครบๆไปอะ เคลียร์ไปทีละกระดาน โอ้โห <laughs> มันเกลือมากเลยนะเนี่ยว่าไม่ได้อืมอันนี้เป็นคำทำนายของคุกกี้รสบีทรูทนะแม้กินจนท้องอิ่มแต่ก็ยังได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้าง ฮะมันคืออะไรเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะ อ่าฮะเปิดสิเออ อ่าอันนี้เป็นของคุกกี้นักพยากรณ์โชคชะตานำพามาให้พบกันช่างมีโชคมากมาย เขาบอกว่าทำไมต้องเป็นคุกกี้นักพยากรณ์ในอัปเดตตอนปีใหม่เขาบอกว่าตอนปีใหม่ผู้คนมักจะชอบดูดวง ก็จริง คุกกี้รสชูครีมจงฝันให้ไกลและไปให้ถึงโชคชะตานั้นอาจจะเป็นจริงจ้า เรียบร้อยครบแล้วมีสองลูกที่ครบแล้วมันมีกี่ลูกเนี่ยมีห้าลูกเหรอ หรืออีกสามสิบห้าก็เปิดได้อีกประมาณสามครั้งอ่ะโอเคเปิดอันนี้เลยอ่ะ เคลียร์ไปทีละลูก เพราะว่าเราไม่รีบเราได้ตัวละครแล้วเราสบายใจประเด็นคือเราไม่ได้ใช้ไงตัวละครอะเพราะเราใช้คุกกี้ บี ที เอส อยู่ คุกกี้เจ้าหญิงไม่ว่าคุกกี้หน้าไหนก็ไม่อาจยับยั้งคุณผู้มีความมั่นใจและความน่ารักเป็นอาวุธได้ อืม อืมเกลือมากโอเคหมดละ ไหนดูสิ อันนี้คือเรามาอ่านย้อนหลังจากตรงนี้ได้เนาะ ก็ของที่ได้ก็โอเคอยู่นะ อ่านี่ไง <coughs> ก็ถ้าเราเออเกลือจะจัดนะแล้วก็เปิดได้ไอ้คุกกี้เสียงทาย เป็นคำทำนายเนี่ยครบทั้งคุกกี้ห้าสิบตัวเนี่ยจะได้อันนี้อีกอีกอีกตัวหนึ่งคุกกี้นักพยากรณ์นะ ก็จะได้เป็นหนึ่งดาว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเพิ่มคุกกี้นักพยากรณ์เข้าตู้สุ่มหรือเปล่าหรือว่าจะมาเป็นไอตัวเศษให้แลกหรือเปล่า แต่มันเป็นตัว epic ธรรมดานะทำไมมันต้องทำอีเวนต์แยกขนาดนี้วะ ดู พยายามมากเลย <laughs> จริงๆเกมไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ ดีลสุดคุ้ม ส่วนอันนี้อย่างอย่างอื่นนะไม่ไม่ไม่ค่อยน่าซื้อเลย เฉยๆมาก นี่ดูสิ อ่า หน้าคุกกี้น้อง น้องคุกกี้นักนักพยากรณ์เนาะ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย นี่ไงน้อง
안 무 연습하러 갑시다.
ไม่ใช่ ออกไป <laughs> ไม่ใช่แก
จะมีเรื่องสนุกที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อ่า เขาบอกว่าจะมีเรื่องสนุกที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็คือพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่ตื่นสายนั่นเอง <laughs> อันนี้ก่อนเดี๋ยว อ่า เออ น่ารักจังเลยอ่ะ เออว่ะ น่ารักนะเนี่ย คือในเกม Cookie Run ไอ Oven Break อะ เราไม่เห็นแอนิเมชันน้องเล่นอะไรแบบเนี้ย มันนะ มันคนละอย่างกันเนาะ จะจะเรียกว่าน้องก็ไม่ถูก เรียกเรียกว่าลุงดีกว่า ลุงแก เราไม่เห็นลุงเล่นอะไรแบบเนี้ย เออว่ะลุงมันก็โอเคนะ
อย่าเพ่งที่ลูกแก้วพยากรณ์ของฉันเยอะนักสิ
<laughs> น่ารักว่ะ
ถ้าอยากรู้อนาคต นี่แหละคือโอกาส อืมอืมสงสัยอะไรเหรอ
น่ารักน่ารักนี่มา ไหนซิขึ้นเวทีแล้วทำท่าอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเล่นว่ะเขาเล่นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีความแบบ สั่ง สั่งลูกแก้วลอยอ่ะเออนี่อะไรอ่ะ ตะเกียบคุกกี้เสี่ยงทาย เออเปลืองตังค์ไม่ซื้อไม่เติมไม่เติม เราจะไม่เติมเกมนี้มันมันมันไม่ใช่เกมที่จำเป็นจะต้องเติม ไม่เดี๋ยวนะอันนี้อะไรเนี่ยศึกเทพผู้พิทักษ์ อ้าววันนี้แล้วเหรออ๋อโอเค master ห้าได้ล้านสี่โอเคโอเค เราก็จะได้ของรางวัลแต่ ว้าวได้เจ็ดพันห้าร้อยเพชรเพชรที่เราแลกไปเมื่อกี้ได้กลับมาหมดเลย แล้วก็ได้ลูกบาศก์สายลุงมาพันหนึ่ง โอ้ยมีอีกตู้หนึ่งเหรอเอ้ยมีกล่องหนึ่งเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยได้เพชรอีกสองพันถ้ากับว่าได้เพชรมาเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะอยู่นะ ทั้งหมดกลายเป็นว่าได้กลับมาหมดเลย เหลือสามหมื่นเท่าเดิม อันนี้อะไรอ่ะวัตถุโบราณคิวอ๋อยังไม่ได้บริจาคหรอ อ่ะบริจาคนี่แน่ กระดูกหางมังกรส่วนปลาย ข้าม อ๋อเดี๋ยวนะมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ อ๋อโอ้โหต้องหากี่ส่วนมาเนี่ย อ่ะบริจาคบริจาค เนี่ยบริจาคบริจาค เลเวลสามแล้ว นี่ดอกลิลลี่ นี่ ชุด นี่หมวกการศึกษาอ่ะหมดแล้วโอเค เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ อันเนี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่นขี้ขี้ขี้เกียจ เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจ ตึ๊ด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  ไหนดูสิ น้องอยู่ไหนเอ่ย ด้านล่าง ไม่ใช่น้อง ลุง ลุงอยู่ไหนเอ่ย นี่นะ
ลองเชื่อฟังคำตักเตือนของคุกกี้รอบข้างดูนะ
<laughs>
พรหมลิขิตที่จะทำให้ได้พบเจอใครบางตัวกำลังใกล้เข้ามา
ใครบางตัว โอเค
ต้องขยับตัวอย่างระมัดระวังขึ้นอีกนิด ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ในภายหลัง
โอเค ไหนดูสิ ไม่มีละ หมดละ หมดตูด จะว่าอารีหน่อยอะ แล้วค่อยมาตี เออ ประกาศจับ อ่ะ อันนี้ประกาศจับ อันนี้ต้องเก็บนะ แต่เดว แต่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 เดว แต่เดว โอ้โห เจ็ดเลยเหรอ โอ้โห ต่อต้านมันต่อต้านนี่แน่กด นาฬิกาไปเลย บอกเลยว่าคุกกี้ไทม์จะต้องปรับปลื้มในความสามารถของเรา เออ อ่ะ รับของก่อน เลิกเพอร์เจอร์ แต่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 เดวเดว แต่เดวแต่เดวนี่ไง แต่เดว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  อืม คุกกี้เสียงทาย คุกกี้รสแพนเค้ก เมื่อพบคุกกี้ที่อ่อนหวานใจดี จงจับไว้แน่นๆ เพราะเขาจะมาเล่นด้วย หาชันชันกดรับกดรับ อืม เปิดต่อแล้วแล้วกัน หมดแล้ว โอเค โอเคไหนดูสิ อาณาจักรคุกกี้แล้วก็ไปที่อันนี้ อ๋อ เราก็ไม่มีกาบหอยมาแลกอยู่ดี จริงๆก็อยากได้อันนี้อยู่ ต้องใช้กาบหอยเพราะอย่างนั้น บริจาคของไปเลย สามอันนะไป เอาไปสองพอ ห่วง <laughs> ห่วงแล้วไม่เอา อ่า อันนี้ อุ้ย ร้านค้ากระรอกก็ไปแล้ว เรายังได้ของตกแต่งไม่ครบเลยจากแพทที่แล้วอะ แต่เราพลาดเองเราไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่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  แต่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  พาไปไปไป โอเค อืมจะทำอะไรวะเมื่อกี้ จะทำอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ เข้าสุ่ม เราจะสุ่มอะไรอย่างนี้กัน อุ้ย โอ้โห ได้แล้วว่ะ อัตราเพิ่งจะมาเด้ง ตอนนี้มันคืออะไรกันนะ ชุด อ๋อ ยังไม่พันห้ายังไม่ค่อยอยากสุ่มเลยฮะอ่ะสุ่มอันอันนี้ก่อนแล้วกัน อืม ต้นโฮต็อก หินวิญญาณ ป้ายคอนเสิร์ต เอ้ย มามามา มาเป็นตัวละครเหรอ ทำไมไม่ได้ชุดอ่ะ ตัวละครอ่ะมีแล้ว ไม่ต้องเอาออกมาบ่อยๆก็ได้ ใครเนี่ย โอ้ย อาร์ เอ็ม เหรอ มีแล้วเห็นไหม อันได้เศษมายี่สิบก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่าในอีกห้าครั้งไป อืมไส้เดือนยักษ์ที่เซา อืม ได้ชุด ซ้ำ <laughs> ประตูมัชมาโล่ เก้าอี้เยลลี่ อืม ได้ชุดซ้ำเหมือนกัน ขอโทษนะ ชุดที่ยังไม่มีเนี่ย เยอะแยะไปหมด ไม่ออกสักชุด อันนี้ไม่อยากสุ่มเลย คือไม่ได้อยากได้ตัวละครน้อง เพราะงั้น ขอเก็บเอาไว้ เอ่อ สำหรับคุกกี้ตัวต่อไปนะ อ่ะ อันนี้นะ มา สี่ครั้งก็สี่ครั้ง อุ้ย อุ้ย ตาชมพูว่ะ แสดงว่าชุดสวยออก อ่ะ กดข้ามไปเลย ไม่สวยละแบบนี้ พื้นฟ้าๆแบบนี้ ซ้ำด้วย โอ้โห เห็นน้องตาชมพูก็นึกว่าจะออก อ่ะ ข้าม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  อือหือนมกล้วย อ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ทุกคน นี่มันชุดระดับ ชุดระดับแบบ อีปีกอะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ชุดฟ้าน่ะ Seriously มีชุดเป็นล้านที่ยังไม่มี มาออกชุด มาออกชุด ชุดซ้ำด้วยนะ ทำชุดอื่นไม่เป็นใช่ไหมฮะ ฮะ ชุดเนี่ย เนี่ย มันมีอีก มันมีอีกกี่ชุดเนี่ยที่ยังไม่มีเนี่ย เนี่ย เนี่ย อีกเยอะแยะเลยเนี่ย เป็นล้านเนี่ย จิ้มมาสักชุดก็ได้เนี่ย เนี่ย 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 เอาชุดซ้ำเหรอ พอเลิก อืม ถ้าเป็นนมกล้วยจะโกรธมาก โอ้โห ออกชุดซ้ำให้เรา ทุเรศ รับไม่ได้ รับของกัน อือหือ อืม บี ที เอส สุ่มได้อีกทีหนึ่งอ่ะ เผื่อโชคดีได้ชุดใหม่ๆมงกุฎจักรวาล อะไรอะไรคือมงกุฎจักรวาลวะ มันคือภาษาเกาหลีใช่ไหม น่ารักจังเลยดูสิ อือหือน่ารักจังเลย ของขาดหนักเหมือนกันนะเนี่ย เออต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบแล้วก็อันนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ขาดแค่ค้อน ขาดค้อนอย่างเดียวเหมือนกัน โอเคเพราะอย่างนั้นเราจะไปทำค้อนก่อน ก็อ่ะสั่งทำไม้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม้โอ้โหไม้ไม่ต้องทำหรอกมีเป็นพันเลย อ่ะมาร้านนี้ก็พอละ อ่านี่ไงอ่ะไม่ใช่ร้านนี้โอเคอีกร้านหนึ่ง ร้านเมื่อกี้ยังไม่ได้อัพร้านนี้แหละ สั่งไปสี่อัน สู้ๆนะคุกกี้มันม่วง
ครั้งแรกน่ะ ไม่ว่าใครก็ยังไม่คุ้นหรอก
พูดมากว่ะไอ้นี่มา มาทำงานเลยพูดมากนักนี่ไงนั่งไปเลย หิมะยังตกอยู่แฮะ เอ่อดูสิ รับรางวัล แล้วก็จะไปอัพคุกกี้ อัพคุกกี้ตัวนี้กัน
놀 준비 되셨어요?
ให้น้องเวลห้าสิบไวๆ พอน้องเวลห้าสิบปุ๊บ
이게 다 여러분들 덕분입니다.
เราก็จะได้เพลงใหม่มาเล่นเนาะ โอเคทุกคนวันนี้คอนเทนต์ก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีของตกแต่งใหม่เหรอ อุ๊ยพลาดไม่ได้แป๊บนึงนะไหนว่าของของมันคืออันไหน อันเนี้ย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 นะ เกวียนหอบถุงนำโชค อันเนี้ยนะ เอออันนี้น่าซื้ออยู่นะอุ้ยอันนี้สวยนะเนี่ยประตูขนมโบราณยักษ์เนี่ยนี่เพิ่งนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีหรือว่ามันมันมีมามานานแล้ว ตะเกียง ตะเกียงยักษ์วายักษ์วานี่มันคือขนมอะไรสักอย่างแน่ๆเลยยักษ์วายักษ์วา ยักษ์วาร้านฮันบกชาววัง เออมันน่าซื้ออยู่อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ไม่รู้จะเอาไปวางไหนอะ เพราะว่า มันเป็นแบบว่า ฤดูหนาวธีมแบบ จีนๆอะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นฤดูหนาวธีมแบบยุโรปอะมันไม่เข้าอะ เดี๋ยวค่อยหาที่ไว้ที่หลังก็แล้วกันไหนซินเดอเรลล่ามาทำอะไรตรงนี้ อ่ะนั่งนั่งนั่ง โอเคทุกคนพอแล้ววันนี้ก็ <laughs> วันนี้ก็มีอยู่เท่านี้ก่อน โอ้ยร้องทำไมอย่าร้องไห้รู้แล้วว่าจะลด stream ไม่ต้องร้องไห้ขนาดนั้นมาฮึกๆอะไร นั่งเงียบๆเข้าใจไหม โอ้โอเคทุกคนวันนี้ก็ต้อง ลากันไปเท่านี้ก่อนเนาะก็ยังไงใครมีเกม ยังเล่นเกมนี้อยู่ก็อย่าลืมเข้าไปเปิดหาน้องคุกกี้นักพยากรณ์กันนะอุ้ยจะบอกว่าน้องอีกแล้ว อย่าลืมไปเปิดหาลุงคุกกี้นักพยากรณ์กันนะลุงแกน่ารักอยู่ เนาะ เดี๋ยวต้องลากันไปก่อนแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วสำหรับการอัดคลิป <laughs> โอเคบ๊ายบายทุกคนเอาไว้เจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่ไง